พอดีเมื่อกี้กำลังจะไปนอนใช่ไหม แล้วเห็นว่าเป็นวันว่า สิบสี่ กุมภาก็เลยจะมาพูดเรื่องความรักดีกว่าวันนี้ มีใครอยากฟังไหม คือมีคนแยกออกไหมระหว่างความรักกับความรู้สึกรัก กับการตกหลุมรักกับการผูกพันทางอารมณ์กับรักที่แท้จริงต่างกันยังไง คือแบบ คือแบบมันไม่เหมือนกันเลยนะเว้ย อย่างถ้าแบบแบ่งแบบเป็น stage นะ stage แรกอะที่แรงจูงใจแบบมันสูงสุดอะคือการตกหลุมรัก มันเกี่ยวกับพวก biology มากกว่า มันจะจูงใจไปทางนี้ แล้วก็การตกหลุมรักมันเป็นเหมือนน้ำจิ้มของรักแท้ แต่ว่ามันเป็นคนละอันกัน ส่วนผสมด้านในมันเป็น คือ คือละในในลักษณะของการตกหลุมรักมันคือจะเป็นคนสองคนที่แบบมารวมกัน แบบรวมไปเลย แล้วมันเหมือนตัวตนมันแตกสลายไปแล้วเหมือน มันแผ่ขยายออก ตัวตนของทั้งคู่นะ แล้วมันก็เลยมีความสุขแบบล้นมากๆ แต่ว่ามันมันไม่ใช่รักเลยนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลย แต่มันเป็นแผนของวิวัฒนาการให้ให้มันมีอันเนี้ย เพื่อจูงใจมันเหมือนกับเบ็ดตกปลาแบบว่าเป็นตัวล่อเพื่อให้เป็นรักแท้เงี้ย แต่ว่าคนจะผ่านไปถึง stage นั้นหรือเปล่า ก็อีกเรื่องหนึ่ง ซึ่งแบบแต่ละ stage แม่งแบบกินเวลายาวนานมาก คือมันจะเริ่มจากตกหลุมรักก่อนเลย มีความสุขแบบล้นพ้น มันจะมีคำปะโปรโมชั่นอะไรอย่างงี้ปะแต่บางคนมันอยู่หลายเดือนอาจจะอยู่ถึงปีก็ได้นะ ตกหลุมรักเสร็จ สิ่งที่ตามมาคือความรู้สึกรัก แต่ก็ยังไม่ใช่รักนะ หลังจากนั้นอ่ะ ก็จะเป็นความผูกพันทางอารมณ์ ความผูกพันทางอารมณ์ก็ไม่ใช่รัก อะไรที่มันเป็นแบบการที่มันผสมกันอยู่พยทั้งสองคนพยายามจะแบบผสมกันอย่างเงี้ย ไม่ใช่ คือต้องเข้าใจก่อนว่า ทุกคนอ่ะ ครอบครองกันไม่ได้แบบจริงๆเลยอะทุกคนแม่งแยกกันอยู่เว้ย เออ เอาความหมายของแบบคำคำว่ารักก่อนละกันในในสายที่เป็นแบบจิตวิทยานะ คือจริงๆอ่ะคำว่ารักมันคือความเจริญงอกงามทางจิตใจ พูดอีกครั้งนะ ความเจริญงอกงามทางจิตใจแล้ว มันต้องอยู่ คล้ายๆกับว่าขนานกัน คือมันต้องแบบกันอะแล้วก็ขนานกันไป คือคือมันมันไม่สามารถที่จะแบบว่าคิดว่าจะรวมกันอย่างเงี้ย แล้วก็อุปสรรคหนึ่งที่ใหญ่มากๆของของรักอะนะ คือการพึ่งพา การพึ่งพาเนี่ยเป็นตัวที่บ่อนทำลายมาก คือคนที่รู้สึกว่าตัวเองจะต้องไปพึ่งพาคนอื่นอย่างเงี้ย มันจะลืมคิดไปอย่างหนึ่ง มันจะลืมคิดถึงว่าคนคนนั้นที่มันไปพึ่งพาเนี่ย เขาต้องเจริญเติบโตทางจิตใจด้วยนะ ไม่ไม่ใช่แค่มันอย่างเดียว คือมันมันลืมคิดถึงการให้ไปเลยคำถามคือ การให้อย่างเดียวใช่รักไหม ก็ยังไม่ใช่ในนิยามที่ผมบอกนะ มันมันมีหลายอย่าง มันมีทั้งการ ให้อย่างไตร่ตรองอย่างดีด้วยนะ แล้วก็กล้าเผชิญหน้าอย่างไตร่ตรองอย่างดี กล้าวิจารณ์อย่างไตร่ตรองอย่างดี แล้วก็แบบ คือมัน มีหลายสิ่งหลายอย่างมากอะ แล้ว ความผูกพันทางอารมณ์เนี่ย ก็ไม่ใช่ความรักอีก ฟังไปฟังมาแล้วมันก็เริ่มงงใช่ไหม ตอนเนี้ย ก็ง่วงๆเหมือนกัน เดี๋ยวว่าทำ อี พี สองดีกว่า เพราะมันก็สี่นาทีแล้วเนาะ